คือสังคมเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งขันสูงมากนะ คือใครที่ประสบความสำเร็จจะได้รับการยกย่องเชิดชู ส่วนคนที่อาจจะไม่ได้ทำได้เหมือนคนอื่น ไม่ได้ถึงเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยจะถูกกันออกไปไปอีกหนึ่งชนชั้นหนึ่ง แล้วก็คล้ายๆกับจะถูกเหยียดไปไกลๆ คือเพื่อเป็นการพุชเพื่อเป็นการกดดันให้คุณจะต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำกัน พอคุณไม่ทำคุณกลายเป็นเป้าของสังคม และอาจจะถูกกีดกันไม่ให้เข้าร่วมกับคนอื่นเขาก็ได้ เช่นเดียวกันเหมือนกับการสอบที่เขาเรียกว่าซูนึง วันที่จะมีการจัดสอบสำหรับในปีนี้นะครับก็คือวันที่ 16 พฤศจิกายน ก็คือพรุ่งนี้ครับ
อืม
เขาจะมีการควบคุมไม่ให้มีเสียงของเครื่องบินไปรบกวนในกระบวนการสอบเลยนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมง40 นาทีครึ่งชั่วโมงตรงนี้ห้ามทำการบินในพื้นที่ที่มีการสอบ เพราะว่าเป็นช่วงของการสอบทักษะการฟังภาษาอังกฤษ ถ้ามีเสียงเครื่องบินอะไรมารบกวนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเด็กบางคนจะไม่มีสมาธินะครับ